สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดนะครับ วันนี้เราก็ได้พา สามหนุ่มสองหนุ่มหนึ่งสาวนะครับ มาผูกนะครับ ฝั่งนู้นนะครับนู้นก็จะเป็นโดโด้กับพุ่มพวงนะครับ หรือบัวตองนะครับ มาฝั่งนี้ครับ ไหน โอ้นี่ครับ ฝั่งนู้นเขาจะเงียบๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเล่นครับ แต่ฝั่งนี้ก็ต้อง ผูกไว้ห่างหน่อย เพราะว่าชอบเล่นครับ ตื่นเช้ามาก็เล่นเลยครับ ดูครับ นิสัยของช้างแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันครับ ท่านผู้ชม ฟาดง้างฟาดงวงแต่เช้าครับ ถ้า ดูครับ จึก ชอบแทงดินนะครับ เหตุผลที่งาจะหัก งาจะแตกก็อย่างนี้แหละครับ นี่เป็นดินแบบไม่ค่อยแข็งนะครับ เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ดูครับ ต้นไม้เล็กๆก็จะเอาครับ นี่ขนาดผม ไม่ผูกใกล้ต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับ ก็ถ้าจะผูกสั้นติดขาไปก็ เป็นการมันมันเหมือนกับ กับบริเวณเกินไปครับ ดูครับ เห็นคนมาครับ คนมาก็ ท้าทายก่อนครับ เข้ามาเลย เข้ามาเด้อ ตอนนี้กูกำลังห้าวอยู่เข้ามานะ <laughs> ดูครับ ก็ หญ้าก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ มีแต่ตามอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อาศัยว่าให้ปล่อยตัวนะครับ เล่นให้สบายตัว แล้วค่อยกลับไปกินตอนเย็นเอาครับ หน้าปุ๊บจุลปีบนะ อืม บรรยากาศหนาวครับ สมทนแน่ในขณะไอจ่าขณะไปแก้ละจ้าชิมหมดเนี่ย
เกี่ยวเลย
ไม่เกินสามสิบสี่สิบนาทีครับเหนื่อยครับ เล่นไปเลยครับ ตุ๊บ ขี่แล้วครับ
ต้องสู้ต่อสู้มาเทพหมด
อืมสุตะลุงเขาอีก โอ้ไม่ได้สเกาะไว้
เอาว
จ่าชี้กดมาเออกันนะจ่า เนี่ยเราก็จ่าชื่อ เอาละครับ เยี่ยวแล้วก็ดมเยี่ยวตัวเองครับ
จ่าเลย
วับ
จากกล้อง
นี่ดูครับเขามีแต่ดมเยี่ยวคนอื่นอันนี้ดมเยี่ยวตัวเอง
อืม เนาะ
เหนื่อยแล้วก็กินครับ ยังแนวดิงจางเซ่ก็จ่าสนับ แต่ก่อนหญ้าเยอะครับตรงนี้แต่ว่าเป็นน้ำนะครับผูกไม่ได้ เจ้าของน้ำไม่อนุญาตให้ผูกเพราะว่า ช้างจะเหยียบเป็นรอยนะครับแล้วก็เวลา ทำการไถนี่มันจะไถยากนะครับ ก็ไม่ได้ห่วงครับต้องให้แห้งก่อนนะครับ นี่ แต่วันนี้มีประชุมช้างตกงานครับ เป็นยังไง จะมีลุ้นไหมครับที่อบจ.ที่โครงการอบจ.นะครับ เห็นว่าให้เอาตัวรูปพันกับ กับไอ้ บัตรประชาชนไปด้วย แต่ก่อนเราเคยสมัครไว้สองเชือกนะครับโดโด้ทรัพย์มงคล แต่ว่า พุ่มพวงกับดุ ไอ้นี่ครับ บัวตองกับบัวตูมนี่ยังไม่ได้สมัครนะครับแต่ถ้าเขาจะรับนี่เราก็จะสมัครไปเลยนะ หรือไม่งั้นเราก็จะสมัครแค่ พุ่มพวงก่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เขาจะเรียกไปประชุมแบบไหนครับ ต้องรอดู โอ้ หนาวครับ ผูกไว้ประมาณบ่ายสองนะครับก็จะเอาลงไป ที่แม่น้ำนะครับเล่นน้ำ แล้วก็กลับบ้านผูกที่เดิมครับ ภารกิจแต่ละวันก็ประมาณนี้แหละครับ นานแล้วเหรอเนาะ
เสร็จแล้วเอาไปกินแล้ว
นะหัวจิ้วปืนเนาะ
ไม่กินทั้งตัว
หัวจิ้วปืนนี่ครับ
จะได้จะได้ แปดวะอุน่ะ
โอ้จีเลยอย่าจุ่มแน่เด้อเจียงจ่าส้ม อาเจียงกำลังจ่าส้มมาอ้อนเนี่ยไหม เนี่ยครับ นี่ มาอีกแล้วตัวหนึ่ง สองตัวนี้ถ้าอยู่ใกล้กันไม่ต้องกินหญ้าเลยครับเล่นทั้งวัน ต้องบอกให้เกไปผูกอีกฝั่งครับ ก็ ตัวนั้นเป็นช้างขี้เล่นครับ มาเจอกับทรัพย์มงคลครับ ยิ่งเล่นไปใหญ่ครับ เดี๋ยวเราก็จะ ค่อยมาดูอีกครับต้องไปปล่อยวัวต่อครับ สมาชิกของเรายังอยู่เยอะครับ ก็ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ เราช่องเล็กนะครับช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ ก็กดแชร์กดกระดิ่งกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับเราจะ สรรหาคลิปมาให้ท่านชมทุกๆวันนะครับต่อไปนะครับ ถ้ามีเวลาและโอกาสนะครับ ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ